อืม สองพ่อลูก นึ่งข้าวล้างถ้วย เฮาหิวข้าวพี่น้อง ลูกสาวกำลังนึ่งข้าว พ่อไปปรุงหม้อข้าวย่างซี้นหมูให้พี่น้อง ซี้นหลอดหมู ซี้นแดดเดียวหมูพี่น้อง กินได้แต่แห้งแห้งเนาะ ปิ้งซี้นหลอดหมูแล้วก็ปิ้งปลาปิ้งกบ กินได้ส่ำนี้พี่น้อง แล้วก็ป่นเห็ดไข่เนาะ แต่ว่า
เทลงลายๆเลย
แผลทางในเจ็บลึกพี่น้อง อยากบอกว่าเจ็บลึกเนาะ แผลทางนอกก็เริ่มแห้ง แต่ว่าทางในน่ะย่างแรงยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮ็ดหยังหนักก็ยังบ่ได้เนาะ สิลุกสินั่งก็ต้องแบบ เพราะว่าพูนมาอยู่ในเนาะ ความรู้สึก บ่แม่นความรู้สึกพี่น้องแบบ
หืม
มันออกมาเลยแหละ อือ
เฮ้ย
สบายดีเด้อ ฮะ โอ้ย
ตอนนี้มากล้วยมาให้เจ้า
เงินเด้อซะลูก อีลอยบ่มีบ่คือบ่เอาให้สาวซะ
จักพันเฮาบ่ได้อึดเด้อเฮามีแต่สิบ
มันคือบ่แล่นเข้าไปอีลอยคือบ่บอกซะ ว่าอีแม่เข้าบ้าน
เฮาบ่ฮู้ว่าเจ้าเข้าบ้าน
เราว่าแนวใดซะ
เราบ่ได้ว่าเราได้เราเอามาให้แล้วเราก็เมื่อ
เออ บัดแล้วหักสิเห็นเขา
ข้อยก็เห็นแล้วในเฮือนสว่าง
แน่
บ่คือสิจักเนาะ
มันก็บ่ถามบ่
เพราะไปพอดีเราก็ย้ายเนาะ
สุกอยู่บ่ล่ะลูก กล้วยน่ะ
เด็กตรงเรียน
สุกอยู่บ่ถามน่ะ
ถูก
ใส่เบิ่ง เดี๋ยวโทรให้อีดำลงมาเอาไปห่อข้าวต้มแหน่ สวัสดียามแลงๆพี่น้องจ๋า หิวข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวมื้อสาหัว สาก็แบบค่อยเฮ็ดค่อยไปค่อยมาพี่น้องเอ้ย โอ้ย สิบกว่ามื้อเนาะ ตั้งแต่เป็นมาพี่น้อง สิบกว่ามื้อเลยพี่น้อง ตั้งแต่วันศีล ก่อนวันศีลที่ห่อข้าวแต่ต้นพุ้นน่ะพี่น้อง สิบอกว่าสิบกว่ามื้อจั่งใด เอฟ ซี บอกว่าหน้าเจ้สายนั่นดำแรงแล้ว ตอนนั้นดีขึ้นแล้ว บ่ดำจั่งใด คนบ่ได้อาบน้ำ บ่ได้อาบน้ำเด้อท่านผู้ชม น้ำหนักลงสี่โลห้าโลเนาะ เมื่อสาหัว เมื่อกับพ่อเพิ่นพี่น้อง พ่อเพิ่นพาเมือ บ่ได้อาบน้ำ บ่ได้ทาครีมพี่น้อง เจ็บเจียนตายก็เลยบ่มีใจสิแบบ
เอามาโทรมา
ไปทาครีมไป เพราะว่าแผลเราน่ะ แผลเราน่ะบ่ได้ถูกน้ำเลยเนาะ ตั้งแต่เป็นพี่น้องจ๋า แผลบ่ได้ถูกน้ำพี่น้อง เราล้างแต่หน้ากับล้างแต่ข้างล่างเนาะ พี่น้องว่าจั่งใดมันแห้งแล้วบ่ พี่น้องว่ามันแห้งแล้วบ่ อืม คันหัวหนักหัวก็เลยแบบ โอ้ย อดบ่ได้ให้พ่อเพิ่นแก้เมือสระก่อนว่ะ ค่าสระก็เท่าใด ซาวห้าบาทพี่น้อง
สิบห้าพันบ่
ซาวห้าบาท
เอ้ย
ซาวบาทก็สิบห้าพัน ซาวห้าบาทพี่น้องค่าสระหัวเนาะ ลืมเอายาสระหัวอั่นพี่น้อยเมือ
ห้าบาทสี่พันก็แปลว่าสิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าพันเนาะสาว
บ่อยากคัก
เอ้าเอ้า ตื่มอีกห้าบาทห้าบาทก็สี่พัน
ให้รอกินข้าวพี่น้องกับปิ้งซี้น
มาเอามาเอามาเอามา
ใส่ถ้วยลงมาให้แม่คันติบข้าวนะ เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณทุกคำแนะนำ น้ำหนักลงไปสี่ห้าโลพี่น้อง แต่ว่าพุงนี่บ่ยอม น้ำหนักลงพุงบ่ยอมยุบพี่น้องเอ้ยก็งึดเจ้าของอยู่ว่า มาแต่ไสเอาขามาให้แม่ดู
นักลุงคุณ
น้ำหนักลงแต่หนังท้องมันบ่ลง โอ้ย ข้าวก็ข้าวพงๆว่าสิได้กินข้าวร้อนร้อน ข้าว ข้าวเย็นแห้งแห้งกระแด้ง โอ้ แม่งกลืนยาก เหนียวตุ้ยข้าว มาพี่น้อง กินข้าวกับซี้นหลอดหมู
แม่นอีพอแล้วเหนียวมาสนุกแน่น่ะ
ชิ้นน่ะแป้งนั่นบ่ทิน
โทรศัพท์นี่ใครๆก็เห็น
สากชิ้นยังคือบ่เอาแป้งถูหม้องขี้ตมลงน่ะ เฮ็ดอะละอัด
เฮาบ่ทูเจ้าก็ทูหั่นแหละ
โอ้สิได้กินใหม่เถอะเอ้ย เอาข้าวสุกน่ะ
กินพอมีแห้งอะนะ มันบ่สุกสิได้ซะ
ปั้นข้าวสาร พงขะยาวอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย
มาหายน้ำไป แล้วก็เขาใช้ได้ฮะ เฮ็ดให้มันแล้วโลด
พูนๆจุก
นิสัย
น้องหักยาก็บ่ได้พ้องให้กินเลยนะเฮ้ย คือพ้องให้ข่อยใหม่จริงเหรอ ตั้ง ชิ้นหมูละแซ่บจบดี ข้าวเสือกบ่แซ่บ ม่อม
ข้าวมันบ่ได้แซ่บเด้ข้าว เป็นรสชาติหวานๆน้ำตาล กินไปกินมามันก็
ร้อยมาปิงในน้ำปิงใส่ตุกตัวนี้ นี่นี่นี่
เอฟซีเพิ่นเม้นมาข้างนอกน่ะหายดี
ที่เอา
อีกประมาณอาทิตย์ก็คือสิหายดีพี่น้องข้างนอก แต่ข้างใน
เออ
เอฟ ซี เพิ่นว่าเป็นเดือนว่าซั่น
หืนเด้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่
นี่เอาไปเย็นผู้ผู้ไปทั้งผู้ เย็นใส่
ก็มีแต่อีหยัง
เย็นใส่รถ มาเหาะตายแท้
เจ้าฮ้อนบ่เฮ้ย ข้อยเห็นฮ้อน
มันท่าเนี่ยมันฮ้อนเนี่ย
ฮะ
มันท่าอยู่ในแขนกับแขน
ทาหยัง
กินแต่ผิว
เจ้าก็อย่าท่าต
มันที่ออกิฮ้อนวุดๆเลย แล้วเราก็ไปดีดกล้องเขาหัน
นี่นี่มันบ่ได้ฮอดนี่นี่
ไปใช้แล้วบักด้านะ
เด้
เห็นได้เนาะคือมาเนาะยอมตัวนั้น
ตอนเป็นหนักๆภายในหกเจ็ดมื้อน่ะบ่ได้คิดอยากกินข้าวพี่น้อง จนแบบ ปากก็ตาย ท้องก็แบบบ่ได้อยากกินหยังเลย เฉพาะเขาจั่งตายพี่น้องโซเนาะ บ่ได้คิดอยากกินหยังเลย เพิ่งสิคิดอยากกินหว่างนี้พี่น้องเอ้ย ได้สามสี่มื้อนี่คิดอยากกินข้าว คิดอยากนั้นอยากนี้
มันเก็บมาสิคือจะ
อือ ว่ะ รู้แล้วว่ะ บ่คนโซเขาจั่งแบบ ปาข้าวปาน้ำหั้นนะพี่น้อง
ไปเกือบหัก
เอ้า ไผสิกินกับข้าว มาปั่นข้าว
ไก่เด้อตอดเด้อ
มันสิกินข้าวร้อนใหม่ ย้าน ย้านอิ่มหั้นล่ะคือ
มานี้สิ เออหรือจะสิย่างลงบ่
ย่างลงไปไส
หรือถ่ายคลิปบ่
ย่างบ่ฮอดเด้อย่างบ่ฮอดอย่าเว้า
มะขามแล้วก็มะกล้วยมักสีดาเดี๋ยวก่อนสิเอาลงสิถ่ายคลิปลงไป จะเอาเงินลงไปหาสิบพันบ่ ฮะ ซื้อแต่ผลไม้ซื่อเนาะ ซื้อหยังซีนก็ได้ล่ะ หรือบ่เอาลงบ่
เขาเขาเขาคน มัน
เอาลงแล้วนะ เอาให้แสนหนึ่ง เอามันมาเอา
เงินก็จะฮอดแสน
มัน
เออเงินตัวก็ยืมมา
เอาเอาขึ้นไปเรียบ อยากกินสดร้อนร้อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
ต้มหมูเลยค่ะ
ข้าวเบียกเบิดแล้ว แท้หิวอยู่ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง กำลังเว้ากันกับพ่อดีแท็กว่า สิเอาของไปให้เจ๊ดำห่อข้าวพี่น้อง เราบ่ได้เฮ็ดเนาะ กับเงินให้เพิ่นซื้อของใส่ห่อข้าว กระดาษทิชชู่เบิดแล้วเฮ้ยเอ้ย อยู่ในเรือนยังบ่นี่ สิเช็ดมือ